นะครับช่วยกันให้อภัยกันนะครับเพราะพื้นที่เองก็นะครับจัดงานใหญ่ๆครั้งนี้ไม่บ่อยนักนะครับครับตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติเชิญด้านในเลยนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับ พี่น้องของท่านรออยู่แล้วด้านในนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับจะได้รับชมรับฟังนะครับเสียงเพลง จากวงดนตรีนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ในวาระของงานวันออมแห่งชาติอย่างเป็นพิธีการกันลำดับต่อไปนะครับ
ครับ ก็ช่วยกันนะครับ ที่ตรงไหนว่าง เชิญนั่งโต๊ะให้ร่วมกันไม่จำเป็นต้องอยู่ภาคโน้นภาคนี้นั่งให้เต็มได้คุยอบอุ่นนะครับไม่ต้องปล่อยโต๊ะมันโบนะครับก็ภาพถ่ายสื่อมวลชนเรามาหลายมาช่วยงานเรานะครับ อันนี้ครับผู้บริหารของชุมนุมก็ไปถ่ายรูปโต๊ะลูกสาวโต๊ะทีมงานโต๊ะหัวคะแนนผมนะครับก็ลูกสาวผมครอบครัวแล้วทีมงานแล้วก็ หลายอย่างนะครับรู้จักมักคุ้นกันนะครับ โต๊ะไหนนั่งได้เลยครับถ้าท่านมาท่านสองท่านไม่ต้องเปิดโต๊ะใหม่นะครับนั่งรวมกับพี่น้องกระบวนการสหกรณ์ มีแต่พี่แต่น้องมีร่วมเพื่อนร่วมอุดมการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้ในช่วงนี้ ฟังผลงานเพลงช้าๆครับ จากไดมอนด์ครับมิวสิกพร้อมด้วยชุมพลย้อนยุคครับแห่งอำเภอท่าตะโกครับในผลงานเพลงช้าๆกล่อมพ่อแม่พี่น้องท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจากที่ใกล้และที่ไกลครับวันนี้ เราทั้งสองคณะยินดีต้อนรับทุกท่านครับพร้อมให้ความสุขสนุกสนานในวันนี้มาฟังผลงานเพลงช้าๆครับจากทีมงานของชุมพลกับไดมอนด์มิวสิกครับ นักร้องบ้านนอกครับจากไดมอนด์ชุมพลมิวสิกครับ